สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บันทึกวัยสิบเจ็ดกับเตยเองนะคะ ก็ช่วงนี้ก็หายไปนานมาก เพราะว่า เตยจะมาเล่าให้ฟังนี่แหละว่าเตยหายไปทำอะไรมาบ้าง ก็เตยไปลงสมัครเป็นแบบว่าประธานคณะสี ซึ่ง หลายๆโรงเรียนมันจะมีไหมอะ แบบว่าโรงเรียนเตยมีอะ ใช่ แบบมันเป็นโรงเรียนค่อนข้างใหญ่ แล้วก็นักเรียนเยอะ มันก็เลยจะมีประธานคณะสี แล้วก็จะแบบมีเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่าก่อนว่าเตยเป็นคนที่โคตรจะทะเยอทะยานในทางนี้เลย แบบว่าเคยลงสมัครตอนประถมใช่ไหม จำได้เลยว่ามีพี่เข้ามาถามในห้องตอนนั้นอยู่ป สี่ ว่าแบบว่า มีใครอยากจะลงสมัครเป็นประธานนักเรียนไหมคะ อีนี่นะ วิ่งออกไปหน้าห้องเลย แล้วก็แบบว่าหนูค่ะ หนูเลยค่ะ หนูต้องหนูเลยพี่อะไรเงี้ย สุดท้ายก็ พี่เขาค่อนข้างที่จะไม่เต็มที่ แล้วก็ แบบเออมีอะไรก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเราเต็มที่อยู่คนเดียว ทำป้ายอยู่คนเดียวก็ครั้งนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเก่งด้วย ตอนนั้นเราอยู่แค่ป สี่ พอขึ้นมาม สาม เราก็โคตรอยากจะลงประธานคณะสีเลย แบบว่า มีก็มีพี่เดินมาหาที่ห้องใช่ไหม แล้วก็เรียกเพื่อนไปคุยหลายๆคน แล้วก็ออกไปด้วย แล้วก็แบบ นำเสนอตัวเอง เขาก็ถามว่าทำไมอยากทำ เราก็รู้ เราก็บอกว่าประมาณแบบว่า รู้สึกว่าชอบตอนที่ตัวเองทำกิจกรรม แล้วรู้สึกว่า อยากที่จะทะเยอทะยานในด้านนี้ประมาณนั้น เออ ก็จำไม่ค่อยได้แล้วแหละ แต่ก็น่าจะตอบประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ไม่ได้ ตอนนั้นเราก็แบบ โห โคตรเสียใจเลย แต่ว่าก็ยังไม่ยอมแพ้ ก็คือเดินแบบวิ่งมอต้นมอปลายเลยเว้ย แบบว่าไปถามอาจารย์ ฝากชื่อไว้ ถามพี่ที่รู้จักว่าแบบ มีใครจะลงประธานนักเรียนบ้างไหมคะ เพราะว่าเราต้องให้พี่เขามาชวน เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักค่อยรู้จักรุ่นพี่เนาะ เราก็ต้องคอยหาว่าจะมีรุ่นพี่คนไหนที่อยากลงประธานนักเรียน แล้วเราก็จะได้ไปเป็นน้องมอต้นของเขา แล้วก็วิ่งหาแบบวิ่งหาสุดชีวิตเลย จำได้ว่าตอนนั้นวิ่งไปมอปลายก็แบบไปหาห้องทุกหมวดเลยว่า อาจารย์คะมีพี่คนไหนจะสมัครประธานนักเรียนไหมคะ หนูชื่อเพ็ญพิสุทธิ์นะอะไรอย่างเงี้ย แบบฝากชื่อไว้ แล้วก็วิ่งกลับมามอต้น เพราะว่าอาจารย์มอต้นบอกว่า เนี่ยพี่เขาเดินไปหาเด็กอยู่นะ แล้วก็เลยเดินมามอต้น เดินมามอต้น เขาก็บอกว่า มอปลายอาจารย์ เหมือน เหมือนตอนนั้นพี่เขาจะเดินไปมอปลายนะ แล้วก็วิ่งไปมอปลาย สุดท้ายเขาอาจารย์ก็บอกว่า เขาเขียนใบสมัครกันอยู่ที่ห้องภาษาไทยมอต้น แล้วก็วิ่งกลับไปเลย ตอนนั้นก็คิดว่า เอาวะ สู้ให้ตาย สู้ให้แบบสุดๆ สุดสุดชีวิตเลยอะ อืม ก็เลย สุดท้ายก็ ไปนั่งอยู่หน้าห้องภาษาไทยรอเขียนชื่อ แบบเขียนชื่อแบบเดี๋ยวพี่เขามาเลือกอะไรเงี้ย ประมาณนั้นมั้ง จำไม่ได้แล้ว เออ เราก็นั่งแล้วก็คิดว่า จะทำให้สุด คิดว่า แบบยังไงอะ คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม แต่ว่าเราจะเป็นคนที่ใช่ เพื่อแบบพยายามเป็นคนที่ใช่ให้ได้ ประมาณนั้น สุดท้ายเราก็ได้ลง ซึ่งปีนั้นเหมือนจะเป็นปีแรกๆที่เป็นมีสามเบอร์ แล้วเราก็ได้เบอร์สาม แต่ก็เหมือนเดิมอีกแล้ว ก็คือ พี่เขาก็ไม่ค่อยเต็มที่ เราก็ อืม ไม่ได้อยากจะโทษพี่เขานะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่เต็มที่แล้วโดยเฉพาะเป็นพี่ม.ปลายอะ เราจะทำงานลำบาก เพราะว่าคือจำได้ว่าจะต้องทำเองหมดเลย คิดว่าแบบต้องมีโชว์ ต้องมีป้าย แล้วก็แบบไปหน้าโรงเรียน ไปซื้อป้าย ตัดกระดาษ ทำป้าย ทำโชว์ ไปยืมหมวกมงกุฎนู่นนี่นั่น สุดท้ายแบบ ก็แบบทำโชว์ให้แบบดีที่สุด ตั้งใจที่สุด แบบพยายามทำให้ได้ดีที่สุดอะ ก็รู้นะว่ามันเด๋อ <laughs> แบบว่าทำอะไรอะ แบบมาจากพรรคโนเนมอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบนู่นใช่หลายอันใช่ไหม แต่ก็รู้สึกว่าสนุกนะ รู้สึกว่าตัวเองโคตรทะเยอทะยานดี แล้วก็รู้สึกว่าถ้ากลับไปก็คงทำเหมือนเดิม มันสนุกมาก สนุกที่ได้เต้น <laughs> เหมือนแบบลงเพื่อสนองนีดตัวเอง เพราะว่าอยากเต้นต่อหน้าคนอื่นแล้วมั้ง ก็แบบว่า ก็ลงไปจำได้ว่าก็เต้นเต้นเต้น แล้วก็แบบไม่ค่อยมีคนคิดเท่าไหร่ ก็แบบเต้นตลกตลก แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่ว่าก็เต็มที่นะ พยายามมากๆ ทำเต็มที่มากๆ แบบตอนนั้นคิดนโยบายไว้ว่า จะเอาแบบ คือพยายามคิดนโยบายที่ดีสุด เราก็เลยแบบอยู่ดีคิดได้ว่า จะเอา e-sport เพิ่มเข้ามาในกีฬาสี พอตอนนั้นคิดได้ปุ๊บอะ แบบดีใจมาก แบบพริ้งเลยอะ พริ้งเลย แบบนี่แหละจะเป็นสิ่งที่จะเรียกคะแนนของเรา อืม พอเสร็จแล้วก็แพ้ <laughs> ใช่ แพ้ เบอร์หนึ่งชนะไป ก็เสียใจ อืม ตอนนั้นมันเด็กแล้วมันก็ผิดหวังอะ แล้วก็โทษ ก็โทษนะ โทษแบบ โทษพี่ แล้วก็แบบทำไมไม่มีใครเห็นสิ่งที่เราพยายามเลย คือเตยเป็นเด็กกิจกรรมมาก เตยอยู่แบบกองร้อยที่แบบอยู่ฝ่ายลูกเสือแบบเวลาเข้าไปค่ายหรือแบบเรียนลูกเสือใช่ปะ แบบอีเตยนี่แหละที่แบบเป็นคนไปหั่นไม้ไผ่ เตรียมถ่าน เตรียมดินจุดไฟจุดเตาให้ผู้ชาย เตรียมเต็นท์ไปออกค่ายอะไรเงี้ย สนุกมาก อืม เป็นแบบใช้แรงงาน ตอนนั้นอยู่กองร้อยผอมมาก แล้วก็อยู่ในแนวด้วย แล้วก็ทำวิทยุตอนเช้า คือตอนเช้านะ เตยต้องรีบวิ่งไปที่ห้องวิทยุนะ ใช่ แบบเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่ง พอเจ็ดโมงครึ่งถึงเข้าแถวเสร็จเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่กองร้อย พอตอนเย็นก็ต้องไปห้องแนะแนวไปเตรียมแข่ง วาย ซี โห ตอนนั้นแบบเป็นมสาม เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็วุ่นตลอดเวลาเลย อืม ก็น่าจะเคยบอกไปแล้วแล้วว่าเราเคยแข่งมาเมื่อคลิปแรกว่าแบบประสบการณ์การให้คำปรึกษาประมาณนั้น แล้วก็ แล้วก็ นั่นแหละ สนุกมาก ตอนนั้นก็แบบ เออ ทำไมเราทำกิจกรรมเยอะขนาดนี้ไม่มีใครเห็นเลย เราก็เลยไปปรึกษาพี่เว้ย พี่ก็บอกว่า เธออะทำกิจกรรมพวกนั้นอะ แล้วคนอื่นเขาก็ทำเหมือนกัน รู้แบบไม่ เราได้มองไหมว่าคนที่เขาเป็นคนเลือกอะ แบบที่ลงประธานคณะสีอะ เขาเลือกทำไมเขาถึงเลือกคนนั้น แล้วก็คิดว่า อืม คนนั้นเขามีประสบการณ์ตรงกับด้านกีฬาสีมากกว่า แบบอาจจะเป็นลีดหรืออะไรอย่างนั้นอะ แล้วก็โอเคเข้าใจ พอพี่พูดคำนั้นแล้วก็แบบรู้เลยอะ อืม ก็แบบไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็สู้ในทางของเรา แต่ก็สนุกมากเลยนะ รู้สึกว่าเป็นการที่แบบพยายามแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาให้ลงจนได้อะ รู้สึกว่าตัวเองโคตร โคตรเต็มที่ โคตรชอบตัวเองตอนทะเยอทะยานมาก รู้สึกสวย <laughs> ไม่รู้สึกสวยดีแบบมันทำไปเองอะ นั่นแหละ แล้วก็ ก็ตอนนั้นก็ชอบแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำ แล้วก็แบบ แบบฉีดสายฉีดตูดดังๆ แบบก็ไม่เป็นไร สนุกดี แล้วก็สุดท้ายเราก็มมสี่ใช่ปะ ก็มีพี่มาชวนลงอีกแหละ เพราะว่าตอนนั้นคือเราคิดว่าเราอยากพอเราไม่ได้ประธานนักเรียน เราก็คิดว่างั้นเราต้องทำอะไรก็ได้ให้เรามีประโยชน์ ให้อยู่เป็นตัวตัวหนึ่ง เป็นคนคนหนึ่งในงานกีฬาสีหรือในกิจกรรมของโรงเรียน แบบเราจะทำอะไรก็ได้ คือไม่ว่าเตยจะอยู่ที่ไหนทั้งกองร้อยแนะแนว วาย ซี อะ เตยจะแบบอยู่ตรงไหนก็ได้ ขอให้ทำงานอะ ขอให้มีงานให้เราทำ แล้วก็เราจะทำเต็มที่ที่สุด ใช่ เพราะงั้นกีฬาสีเตยก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ลงเป็นประธานสี เตยก็ลงเป็นประธานสแตน โอ้โห ประธานสแตน เป็นสุดยอดแห่งความสุข ความหฤหรรษ์ ความทุกข์ ความปวดหัว แต่สุดท้ายมันก็มาด้วยรอยยิ้ม แล้วก็น้ำตา แล้วก็ความสนุกมาก ใช่ ก็สนุกมาก นั่นแหละ ก็สนุกมาก เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เดี๋ยวไว้จะมาเล่าแบบละเอียดยิบเลย ก็นั่นแหละ ก็เลยเริ่มมีโปรไฟล์เกี่ยวกับคณะสีมาแล้วใช่ไหม แล้วพอขึ้นมสี่ก็มีพี่ชวนมาลง แบบลงประธานคณะสี เราย้ายมาอยู่สีส้ม ตอนแรกอยู่สีชมพู ก็เออ ตอนก็แบบดีใจมาก แล้วก็เต็มที่มากเหมือนกัน ตอนนั้นก็ดีใจมาก พี่แบบพี่คนที่แบบชวนมาลงก็น่ารักมาก เราก็ลงแล้วคิดว่าครั้งนี้แหละจะเป็นครั้งของเรา อืม ก็คือมันจะมีรองมอต้น ตอนแรกเราจะลองเป็นรองมอต้นไง คือมันจะมีรองมอต้น รองมอปลาย แล้วก็พี่ประธานใหญ่มหก อืม ใช่ แล้วก็ตอนนั้นเราก็ลงเป็นรองมปลายมสี่ แล้วก็ลงแล้วก็แบบเต็มที่มาก สุดท้ายก็โควิด ก็ถ่ายรูปไปแล้วแหละ โน่นนี่นั่น ไม่ใช่มสี่สิ มห้า เออ มห้า แต่ว่าเหมือนตอนนั้นน่ะ กำลังแบบขึ้นมห้ามั้ง เขาก็ถ่ายรูปเตรียมๆไว้ นั่นแหละ ก็ มห้า ใช่ มั้ง มสี่ มั้ง จำไม่ได้แล้ว ประมาณนั้น ก้ำกึ่ง อืม หรือเป็นช่วงปิดเทอมวะ น่าจะใช่ช่วงปิดเทอม แล้วก็สุดท้ายก็โควิด ก็เลยไม่ได้ลง อืม แล้วก็มาถึงคราวของเรา พอไม่มีโควิด เปิดเทอมมามหก ก็มีเพื่อนมาชวนลงอยู่ในพรรค เราก็ได้ลงเป็นประธานสีใหญ่ ประธานสีใหญ่อะแก ตอนแรกก็คิดว่าแบบจะลงไหม เพราะว่ายอมรับตรงๆเลยว่าเรื่องเนี้ยคุยกับบูหลายรอบแล้วว่ามันเป็นปมในใจเรา แบบว่าลงมันก็จะมีอุปสรรคอะไรขัดไปหมด ลงแล้วก็เหมือนจะไม่สำเร็จ ลงก็เหมือนจะแบบว่าไม่ได้หรอก อะไรแบบนั้นอะ แต่สุดท้ายก็ คือมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเว้ย เราจะคิดว่าแบบเชี่ยไม่ดีหรอก ไม่ได้หรอก สุดท้ายก็แบบอะไรก็ไม่รู้ นำพาให้ไปลง แบบนำพาให้แบบลงเลยอะ แบบ แบบอยู่ดีๆมือก็แบบได้เลยลง ปากก็พูดไปแต่สมองก็แบบมึงมันต้องผิดพลาด มึงก็ต้องอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็ลง เราก็ยอมรับมัน แล้วสุดท้ายคิดไปคิดมาก็ดีจัง อะไรเงี้ย เราก็ครั้งนี้เราก็คิดว่าแบบจะต้องทำให้ดีที่สุด ทำให้สุดๆ ทิ้งทวนโควิด ทิ้งทวนสิ่งที่ผิดพลาดมาสามครั้ง ทิ้งทวนทุกๆอย่างในชีวิต ทำให้เต็มที่ ให้แบบสมองระเบิดตายไปเลยอะ ครั้งนี้เราก็เลยลงเว้ย แล้วแบบเราก็เต็มที่มาก ปัญหาแรกก็มาเลย แบบเราก็ได้น้องม.ปลายก่อนใช่ไหม ก็แบบเป็นน้องที่น่ารักมาก ขอบคุณน้องมากนะที่มาอยู่พักกับพี่ อืม ครั้งนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องเต็มที่มากแน่ๆ แล้วก็เราก็ได้น้องม.ต้นมา ก็มีปัญหาเยอะมาก เพราะว่าน้องม.ต้นน่ะเปลี่ยนหลายคนมาก เพราะว่าเดี๋ยวน้องตกคุณลักษณะสูบบุหรี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบโอ๊ยปวดหัว สุดท้ายก็ได้น้องคนหนึ่งมา ซึ่งดีใจมากที่เป็นน้องคนนี้ เพราะว่างานเร็วแล้วก็น่ารักมาก นั่นแหละ สุดท้ายเราก็ได้เจอกันจริงๆ คือตอนแรกเครียดมาก เพราะว่าวันต่อไปต้องส่งใบสมัคร แล้วก็ตอนสี่ทุ่มยังไม่ได้น้องเลย ก็แบบเครียดมาก แล้วก็บนไว้ว่าแบบถ้าได้น้องนะ จะวิ่งรอบสนามบอลโรงเรียนห้ารอบ แน่นอน แบบเริ่มเลยภายในสามวัน เออ แต่สุดท้ายก็ขอเลื่อน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แบบวันจันทร์ต้องไปวิ่งแหละ เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะมาแบบกลั่นแกล้งท่านเทวดา นั่นแหละ ก็แบบว่าปัญหาเยอะมาก แล้วพอสุดท้ายก็ได้ทีมมาครบ แล้วก็ตัดสินใจว่าครั้งนี้แหละเราจะเต็มที่ เราจะเต็มที่มากๆ อืม เสร็จแล้วพอได้ทีมมาเราก็ปฏิญาณตัวเองว่าใช่เราเต็มที่ทำไมต้องพูดคำว่าเต็มที่หลายรอบ เราก็แบบว่าที่เรายุ่งๆก็นี่แหละเราลงสมัครประธานสีแบบเขาให้เวลาหาเสียงประมาณสองอาทิตย์ เราก็เริ่มเลยเปิด ไอ จี พักนะเว้ยแล้วเราก็แบบทำเป็นธีมแบบตอนแรกมาธีม Squid Game โอ้โหคิดธีมแบบคิดคอนเซปต์ยากเวอร์เป็นสามโพสอีกก็เลยเริ่มแบบเป็นเองเป็นแบบเออหรือเป็นเปลี่ยนเป็นธีม Netflix ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออแบบถ่ายแบบรูปลงเป็นโปรไฟล์ Netflix แล้วทำเป็นโปสเตอร์แนนโนะแล้วแบบนโยบายก็แบบเป็นธีมหนังแบบนโยบายเกี่ยวกับ Pride Parade แล้วก็ใช้แบบเป็นแบบ Call Me by Your Name อะไรเงี้ยหรือเกี่ยวกับเกมก็เป็นแบบ Stranger Things อะไรเงี้ย คือแบบสนุกมากแล้วก็พยายามทำคอนเทนต์ลงเว้ยแล้วก็เต้นทำ เอ็ม วี เต้นเลยคือแบบ ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเลือกเราอะทำทุกอย่างให้เราได้งานเนี้ยพูดเลยว่าโคตรจะพยายามเตยเครียดมาก เตยแบบเตยเป็นคนเครียดง่าย แบบว่า เครียดง่ายแล้วโป๊ะ <laughs> เออเพื่อนก็เห็น แต่ก็แบบคือเหมือนแบบหัวมันขยุมขยิมเรื่องเนี้ย ตลอดเวลาแบบว่า มีเรื่องเนี้ยตลอดเวลาในหัวยุบยุบยุบแล้วก็ตื่นเช้ามากคือถ้าถ้าเครียดอะจะตื่นเช้ามากแบบว่า ตีห้าก็เด้งแล้วอะ ปกติไปโรงเรียนสายมาก แต่แบบพอมีเรื่องเนี้ยเข้ามาก็แบบไปโรงเรียนเช้ามากเพราะว่าเครียดยอมรับเลย แต่ เข้าใจปะเหมือนมนุษย์เรามีเซลล์บางอย่างที่รู้ว่าเครียดแต่ก็ยังต้องทำอะ นั่นแหละเตยก็แบบพยายามทุกอย่าง ไปหาเสียงทุกวันแบบทุกวันจริงมีวันเดียวที่หยุดเพราะว่าก่อนหน้านั้นวันนั้นอะถ่าย เอ็ม วี แล้วแบบเหนื่อยมากก็เลยแบบวันนั้นขอหยุดก็คือขอกินข้าวเที่ยงคือเราไม่กินข้าวเที่ยงเลยตลอดแบบสองอาทิตย์อะนั่นแหละ ก็ เครียดมากสุดท้ายก็พยายามไปหาน้องทุกวันพูดคุยกับน้องใช้ทักษะการพูดพยายามฝึกพูดหน้ากระจกว่าจะต้องพูดหาเสียงยังไง จะต้องมีโชว์อะไรบ้างเราก็เต้นเว้ยแบบ เออแบบเราก็เต้นหาเสียงแล้วก็แบบน้องขอให้ทำอะไรก็ทำแบบไปหาเสียงตามห้อง มันก็มีน้องบางคนแบบเหม็นๆนะแบบเอออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คิดว่า ช่างมันเราจะทำให้เต็มที่พี่ขอเต็มที่เพราะว่า พี่ พี่อยากได้มันมากจริงๆ แล้วก็แบบไปหาเสียงทุกวันเลย เหนื่อยมาก เดินมอต้นมอปลายหาเสียงที่โรงอาหารหาเสียงบนห้องขึ้นไปบนห้องประมาณ สามสี่ รอบ แบบเจ็ดชั้นนะแก เออเหนื่อยมากแต่ว่าก็มีความสุขมากคือแบบเหมือนคิดว่าถ้าเกิดเราไม่ไปหาเสียงสักวันอะมันจะเสียดายเวลาแล้วแบบวันที่หายไปวันหนึ่งอะน้องอาจจะแบบลืมเราไปแล้วก็ได้คืออยากไปหาน้องให้น้องเห็นหน้าให้ได้มากที่สุด ก็คิดแค่นั้นก็แบบไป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 ทุกวัน แล้วแบบเดินทั่วโรงอาหารก็เดินเดินเดินทำทุกอย่างป้ายต่างๆเลขป้ายพัก เอ่อพวงมาลัยคล้องคอ หรือป้ายชื่อหรือแบบป้ายหาเสียงถือตามขบวนอะเราก็ทำหมดแบบตอนแรกๆก็ทำเองหลังก็ให้เพื่อนช่วยทำแล้วแบบเพื่อนน่ารักมากรู้สึกว่างานเนี้ยแบบได้ดีเพราะเพื่อนจริงๆอะ แบบมีทีมดีมันดีมากเลยนะเว้ยพอเหมือนเรามีไอเดียแต่เราไม่มีทีมอะมันก็แบบจบแค่นั้นอะแต่พอเรามีเพื่อนช่วยอะมันเหมือนเราได้โชว์ศักยภาพของตัวเองแล้วเหมือนเพื่อนก็ได้โชว์ศักยภาพของเพื่อนด้วยว่า เฮ้ยเพื่อนเราเก่งขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนเราเก่งกราฟิกขนาดนี้เลยเหรอเก่งตัดกระดาษขนาดนี้เลยเหรอเก่งเต้นขนาดนี้เลยเหรอเก่งถ่าย เอ็ม วี ขนาดนี้เลยเหรอเก่งถ่ายรูปขนาดนี้เลยเหรอ แบบเพื่อนเราเก่งมากต้องขอบคุณแก๊งชบก แปดสิบสี่มาก จริงๆแบบพวกมึงแม่งสุดยอดว่ะงานนี้คือทำให้พวกเราได้โชว์ศักยภาพจริงๆ นั่นแหละก็แบบไปหาเสียงแล้วก็เหนื่อยมาก เราจะไม่พูดถึงดราม่าละกันว่ามันมีหลายอย่างมาก เราอยากจะเก็บคลิปนี้เป็นความทรงจำดีๆดราม่าต่างๆถ้าเกิดนึกย้อนกลับมาก็คงจำได้แหละแต่ว่าไม่เป็นไรใบเตยเธอทำเต็มที่แล้วอย่าให้ใครมาดูถูกความพยายามของเธอเพราะแบบ เธอจะจำได้แน่นอนว่าเธอพยายามมากขนาดไหน คนที่มาดูถูกความพยายามของเธอเขาไม่มีค่าให้เธอจำ จำไว้ว่าเธอโคตรพยายามแล้วเธอก็ ประสบความสำเร็จฉันชนะเว้ย เย่ คือสีอื่นอะโรงเรียนเรามีห้าสีใช่ไหมคือจะเลือกสองอย่างก็คือใครที่อยู่คณะสีนั้นก็จะเลือกคณะสีนั้นแล้วก็เลือกประธานนักเรียนซึ่งเรามีห้าคณะสีแบบแต่ละคณะสีก็จะลงสมัครแบบสองแบบมีคู่แข่งสองพรรคสามพรรคแต่เรามีห้าพรรคเว้ย ห้าพรรคเลยอะ อืมเยอะมากก็ ลงไปห้าพรรคแต่เราก็ได้ที่หนึ่ง คะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดที่เลือกดีใจมากรู้สึกว่าชื่นใจและหายห่วงจำได้ตอนที่ประกาศผลนะวันนั้นจะไปเที่ยวแฟชั่นกับเพื่อนแล้วแบบอาจารย์เล่นตัวมากเวอร์แล้วก็รอใน ไอ จี แล้วก็แบบเดินไปแบบใต้ท้องตึกสิบกับเพื่อนในพักแบบเดินไปเดินมาแล้วพอได้นะเรากรี๊ดเหมือนคนบ้าเลยอะ กรี๊ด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 แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ดีก็หยุดแล้วก็กรี๊ดอีกรอบนึงแล้วก็หยุดแล้วก็กรี๊ดอีกรอบนึง ตอนแรกก็ยังไม่ร้องไห้หรอกแล้วก็แต่สุดท้ายอะตอนโทรบอกพ่ออะ นั่นแหละที่ร้องไห้ แบบ พ่อเราเป็นคนแบบผลักดันให้เราลงเว้ย แบบลงเลยแบบไม่ต้องไปเสียใจกับครั้งที่มันผ่านมาลงเลยอะไรเงี้ย เราก็โทรไปบอกพ่อว่า ขอบคุณมากนะพ่อที่แบบ ทำให้เตยอะลงขอบคุณมากนะที่แบบบังคับให้เตยลงขอบคุณมากนะที่เป็นกำลังใจให้เตยมาตลอดหนูรักพ่อมากๆขอบคุณมากจริงๆหนูดีใจมากที่พ่อเกิดมาเป็นพ่อหนูแบบประมาณนั้นอะคือขอบคุณที่ พ่อ ทำให้เราเชื่อใจตัวเองอีกครั้งแล้วก็ ทำให้เราลงครั้งนี้อีกรอบอะเรารู้สึกว่า เราดีใจมากเพราะว่ามันประสบผลสำเร็จแล้วมันเป็นความทรงจำที่สวยงามมาก สุดท้ายเราก็ได้สิ่งที่เราพลาดมา ตั้งแต่ประถมมต้นมปลายสุดท้ายเราก็ได้มามาสักทีใช่ใช่ค่ะตอนนี้เราเป็นประธานคณะสียูงทองแล้วเย้ <sighs> รู้สึกว่าดีใจมาก แต่ตอนนี้ก็เครียดมากเหมือนกัน เพราะว่างานเยอะมาก แล้วก็โดนสบประมาทด้วยว่าทำงานช้า แต่ว่ามันรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านั้นนะแก มันต้องมีทั้งเอกสาร ต้องมีดีลกับคน ต้องมีดีลกับอาจารย์ คือมันเยอะมากกว่านั้น ตอนนี้ก็เครียด คือเหมือนยิ่งทำยิ่งเครียด ก็คิดอยู่นะว่าแบบจะหาเรื่องให้ตัวเองทำไมวะ แต่สุดท้ายก็ทำ เหมือนตอนทำกิจกรรมมอต้นเลย ใช่ปะ คือกูจะหาเรื่องให้ตัวเองทำไมวะ แต่สุดท้ายก็ทำอยู่ดี ก็เลยยอมรับในผลชะตากรรมของตัวเอง คือเราอะเป็นคนที่ตื่นสายมากแล้วไปโรงเรียนสาย แต่แบบพอมีเรื่องเนี้ย เราไปเช้ามาก แบบตีห้าก็เด้งตื่นแล้วอะ คือเหมือนหัวมันขยุบขยิบเรื่องนี้ตลอดเวลา แต่ว่าจะค่อยๆลด ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ฝึก เพราะว่าเราเป็นคนที่เครียดง่าย ถ้าในอนาคตเรายังเป็นอย่างนี้ต่อ เราคงจะมีชีวิตอยู่ลำบาก นั่นแหละ อืม ก็ไม่เป็นไร เราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป เราเชื่อว่างานกีฬาสีปีนี้จะต้องปัง แล้วก็ถึงมันจะไม่ปังหรือมันจะอะไร แต่เราจะทำให้ได้ดีที่สุด เราขอบคุณน้องมากๆที่เชื่อใจเรา ขอบคุณเพื่อนมากๆที่ support เรา คือแบบพอเราทำงานเนี้ยเรารู้สึกว่าให้แบบมันมันเป็นงานที่เราได้โชว์ศักยภาพ แล้วก็เพื่อนของเราในพรรคในทีมในห้องหรือในคณะสีเราก็ได้โชว์ศักยภาพเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ย มาดูกันว่ามันจะเป็นไงต่อไป แต่อยากบอกกับผู้ฟังช่อง Simple Dream Podcast ว่า ความทะเยอทะยานของเตยทำได้แล้วนะคะ แล้วก็อย่าบอกตัวเองว่าเก่งมากๆ เก่งมากๆ เก่งมาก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  ภูมิใจมากที่เกิดมาเป็นจิตวิญญาณในร่างกายนี้ และได้อยู่ในที่แห่งนี้ ได้อยู่ในเวลาณเวลานี้ ใบเตยเธอเก่งมากๆ เธอทำได้ทุกอย่างในโลกเลยเว้ย จริงๆ อยากเป็นอะไรก็เป็นเลย เพราะทุกๆอย่างเธอทำได้หมด สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็ยินดีกับเตยก็ได้เลยนะ ค่ะ อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ อ๋อ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับ หนึ่งร้อย subscriber ด้วย พวกเราจะทำคลิปให้บ่อยมากกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้จะยุ่ง แต่ว่าเราจะพยายามให้ได้ดีที่สุดในทุกๆด้านค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย